ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผมกะสีพามาเอาอ่าหัวถึกๆนะครับพี่น้องก่อนสงกรานต์นะครับเนาะมื้อนี้คลิปนี้เพิ่นอ่าเห็นว่าสิเปิดเปิดปูใส่สงกรานต์เลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่าที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวจากคอกของพ่อวิเชียรเด้อครับพี่น้องอ่าพิกัดกะอยู่ที่บ้านวังหินตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้มีแม่ลูกตัวแม่ให้อยู่สามคูสามโคมนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้อ่างวดทองนะครับพี่น้องครับแดงๆเข้มๆตัวใหญ่ๆมื้อนี้ก็มีให้อยู่สองตัวนะครับสำหรับงวดทองเบิ่งเราตัวนี้ก็น่าจะสาวทองแรกแหละครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับบุญชูสิทายจัดให้เบิ่งที่ละคูนะครับพี่น้องครับอ่าที่ละเบอร์ที่ละชุดไปนะครับ อ่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะครับพี่น้อง เอานี่แหละราคาคูใดที่ถูกใจพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์บรรชุครับผม เมื่อนี้ผมก็มีงัวราคาเกษตรกรครับจับต้องได้มาฝากพี่น้องคือเก่าครับ เมื่อนี้ผมจะจัดโปรใส่สงกรานต์ครับผม เอ่อที่ลดให้พี่น้องเป็นกรณีพิเศษใส่สงกรานต์ เอ่อได้ปัน แบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงครับ
ครับ
สำหรับพิกัดกระตังอยู่บ้านวังหินตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ เบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้าครับเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับ
ของเขาส่งฟรีเขาใส่ครับแต่ละตัว
ส่งฟรีร้อยโลแรกครับรับประกันตำหนิหนึ่งเดือนครับผม
ลอยรู้เลย ครับ อ่ะ
ผมติจัดโปรให้พี่น้องไปเลี้ยงใช้สงกรานต์ แบบราคาพิเศษแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวจะเอาให้เบิ้งที่ละคูด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผม
คู่แรกเอาเป็นเอ่อตัวใดครับ แม่ลูกเนาะ
ครับคู่แรกเอาเป็นแม่ลูกก้อนก็ได้ครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไล่เขาคู่เช้ากันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องครับมาเริ่มคู่แรกเป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ อ่าลูกจักเดือนละครับลูกตัวนี้
ลูกสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าอันนี้มีไอ้ลูกพ่อใดครับ
ครับผม ตัวนี้บ่มีเอกสารครับผม
อ่ะบ่มีเอกสารเป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกแรกนะครับเนี่ย
เป็นว่าลูกแรกแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
อันนี้ร้อยสี่สิบกว่าหลายเส้นนั่นแหละพี่น้อง
ครับผม
อ่าแม่เพิ่นทับให้ไปครับ
ยังครับ
อ่าแม่ยังท่านได้ทับด้วยครับพี่น้องเห็นว่าจะเปิดเบาๆให้เอามาฟังราคาไปพร้อมกัน คู่นี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เอาพิเศษครับเอาสองหมื่นหนึ่งพันครับเนี่ย
อ่าสองหมื่นหนึ่งพันนะครับอ่าส่งให้ฟรีร้อยร้อยกิโลเมตรแรกนะครับสองหมื่นหนึ่งลูกเป็นงัวแดงโบดด้วยพี่น้องเด้อแดงโบดสองหมื่นหนึ่งพันกับพอต่อพอผุดคุยได้เยอะพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
ลูกสามเดือนกลัวๆนะครับ แดงโบดอ่ะเขาว่าท่านเกิดดอกพี่น้อง นี่ แม่ทองว่างนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ้งชัดๆมีตำหนิอย่างบ่ครับตัวนี้
ประกันตำหนิให้ครับบ่มีตำหนิแล้วครับ
อ่ะประกันตำหนิให้เด้อครับพี่น้อง
ครับผมเอาเบาๆพี่น้องไปเลี้ยงเลยเนี่ย
นี่บด เปิดเบาๆให้เอาเอาแม่ไว้ใส่มาทางนี้ครับบัดนี้เดี๋ยวจะพาเบิ้งข้างขวาของแม่นะครับนี่ จับให้เบิ้งชัดๆที่ละคู่โอเคอ่ะนี่แหละครับแม่เพิ่น นี่สองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องครับ อ่ะ ผู้ใดหาแม่ลูกราคาเบาๆนะครับพี่น้องครับ ลองต่อเบิ้งได้เท่าใดนะครับเนาะ นี่ตำหนิไม่มีรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง
ครับผม
อ่ะนี่ อ่ะก็เพราะไอ้ดอกลูกกับตัวใหญ่เติบจ้ะพี่น้องครับสามที่เดือน
ครับลูกก็ยาวดีครับ
ครับตัวยาวแล้วก็สีแดงดีนะครับบุดนะครับ ตำหนิไม่มีนะครับเด้อคู่แรก
ครับผมเชียงเคียงเชียงเคียงหูนะครับ
เชิงเชิงหูหู
ครับผม
อันนี้แม่ดิไอ้บ่แม่นสูงร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบซื่อๆที่เป็นร้อยสี่สิบบวกบวกที่พี่น้องครับ
แม่นครับ ร้อยสี่สิบประมาณสี่สามสี่สิบ
เออ
พุ่นพละครับ
ยังต่ำๆนี่ร้อยสี่สิบสามได้เด้อครับพี่น้องแม่ใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะนี่ในราคาสองหมื่นหนึ่งพันนะครับต่อเอา
แมนแมนครับ
อ่ะตำหนิไม่มีเออเห็นนะครับชุดแรกเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งเบอร์ที่สองครับ อ่าพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์สองนะครับเป็นแม่ลูกตัวแม่คือกันนะครับเนาะแม่กะสิโครงสร้างใหญ่ขึ้นมาอีกครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้ลูกแดงเข้มขึ้นมาอีกแล้วก็โบดแล้วก็เบิ้งแล้วน่าจะเป็นรุ่นธรรมชาติพร้อมนะครับเบิ้งทรงเขาทรงอย่างมัน
ครับผม โบทเข้มๆได้ครับให้ลูกเก้งครับผมเนี่ย
โบด อันอันนี้ลูกจักเดือนแหละครับตัวนี้
เออตัวนี้ลูกสองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกลัวลูกพอได้ครับ
อันนี้บ่ได้มีเอกสารเหมือนกันครับตัวนี้
อ่ะบ่มีเอกสารนะครับพี่น้องเขาก็เบิ้งโตตนเอานี่แหละเอาเบิ้งลูกก่อนได้พี่น้องเบิ้งผลงานของแม่นี่
ครับผม
แม่นี่โครงสร้างสูงใหญ่ดีนะครับให้ลูกมาโบดเข้มนะครับเป็นลูกตัวแม่น่าจะหล่นธรรมชาติพร้อมแข้งขาคอขาดำอ่าแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเลยครับเนี่ย
อ่ะร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะสูงใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเลยเด้อพี่น้องครับ แม่ทับไว้ไหมครับหรือท้องว่างอยู่
ยังครับ
อ่ะลูกยังสองเดือนอยู่กะถือว่าแม่ท้องว่างอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะเป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกได้ครับเนี่ย
เป็นงัวลูกแรกคือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะเด้อเดี๋ยวเสียวไปเฮี้ยงแม่ให้แล้วก็สิถามราคาให้นะครับพี่น้องแต่ละลูก เหรียญน้ำหมา เด้ออ่ะไปทางพุ่นกันไป ไปหาแม่กันลูกเร็วนิดเดียว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอยากไปเหรียญน้ำมูพี่น้อง อ่ะ นี่ นะครับ คู่นี่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้สองหมื่นหกพันครับเนี่ย
คู่นี่สองหมื่นหกนะครับคือแม่ใส่ร้อยสี่สิบห้าได้พี่น้องเอาเบิ้งที่ละตัวก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมเอาเบาๆเลยครับ
เออสองหมื่นหกอ่าได้ได้แม่ลูกเด้อพี่น้องครับพี่แม่อยู่พี่เนาะครับเนาะ
แมนแมนครับ ครับผม
เออนี่นะครับนี่มาเบิ้งเอาแม่โตใหญ่อยู่ เออมามาลูกมามาหาแม่เร็วอ่ะไล่มาเฮี้ยงแม่อีกจังสิเบิ้ง คู่กันเออนี่สองหมื่นหกทวนๆนะครับ
ครับผม
นี่สองหมื่นหกทวนๆเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่ไกลๆเบิ้งรายละเอียดอีกที่หนึ่งเอาเบิ้งชัดๆไปเลยครับ
ครับ
อ่ะ นี่นะครับ นี่แหละแม่กับโบดดีนะครับเนาะ
ครับผม
เด็บบ่มีปัญหา แต่จะเดินอ้อมให้ดูนะครับ นี่แม่ใหญ่ๆเนี่ยสองหมื่นหกนะครับพี่น้องอ่ะต่อเอาเปิดเบาๆใส่สงกรานต์ให้นะครับ
ครับผม
นี่ อ่ะเบิ้งลูก เบิ้งหลังนะครับ เออ อันนี้คืออ่าเบอร์ที่สองนะครับ อ่ะ นี่ เห็นชัดไปพี่น้อง อ่ะนี่ลูกงามอยู่ดอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งอ่าเบอร์ที่สามครับพี่น้องครับอันนี้ อ่าพี่น้องครับมาเบิ้งคู่ที่สามคู่นี้นี่ถือว่าแม่นี่ให้ลูกงามลูกกันหนาเด้อครับพี่น้องครับสีจริงๆนี่ก็ถือว่าอ่าแม่นี่แดงเข้มนะครับเนาะบดทั้งตัวสีบักตาลนะครับลูกตัวแม่เด้อพี่น้องนี่
ครับผม
ลูกแค่เดือนละครับ
ลูกตัวนี้ได้สิเข้าสามเดือนแล้วครับ
จะเข้าสามเดือนอ้วนๆลูกพ่อใดบุครับนี่นะ
อันนี้ลูกของ จี เอฟ สามหนึ่งเด้อครับนี่
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ครับผมหนาๆย่นๆเลยนี่
อ่ามีใบมีหลอดให้บ่ครับ
มีมีครับ
ตัวนี้มีเอกสารให้ได้พี่น้องเป็นของเค
ครับผม
เอฟ สามหนึ่ง ประมาณสามเดือนนี่แหละเบิ้งเอาหางเบิ้งอ่าบรรทายเอานะครับหนาๆลึกๆนี่แหละอ่ะเบิ้งชัดๆแม่นี่ก็สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องสูงเท่าไหร่ครับ
สูงเฉียดร้อยห้าสิบครับแม่นี่
อ่าสูงเกือบเกือบร้อยห้าสิบเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
เป็นลูกที่ไหนครับนี่
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกได้ครับนี่
เป็นงัวลูกแรกคือกันนะครับพี่น้องครับแม่ท้องว่างเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ะแม่ท้องว่างนะครับพี่น้องนี่ อ่ะให้เบื้องหน้าชัดๆพี่น้องครับสูงเกือบร้อยห้าสิบเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เดี๋ยวยางอ้อมให้เบื้องคักๆก่อนเออถอยมามุมไกลๆเบื้องน้ำนะครับพี่น้อง ตัวจริงตัวใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวราคาจังฟังกันนะครับ อ่ะ นี่สีจริงนี่บักงามเลยเด้อพี่น้องครับสีเข้มเลยแหละแม่เพิ่น นี่เดี๋ยวบรรทุกสิ ถามราคาให้นะครับเนาะ เอ่อคู่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เบาๆครับสองหมื่นเก้าพันครับเนี่ย
นี่คู่นี่ก็สองหมื่นเก้าหนึ่งพี่น้องพอถึงสามหมื่นนี่แม่บักใหญ่นะครับเนาะ
ครับ ครับครับผมปันไหนพี่น้องไปเลี้ยงเลยครับ
แม่ใส่ ครับผมนี่ อ่ะเบิ่งทายยางจักน้อยนะครับบัดนี้เออ ไปลูกไปเดินเดินเดิน เออบนทางนี้เลยครับ เออสายไป นะครับนี่เห็นเบิ่งทายยางซื่อๆเลยพี่น้อง อ่ะนี่ ลูกงามดีเลยครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้า
ลูกลูกหนาดีครับตัวนี้ครับผม
ลูก ย่างหนาเลยเด้อครับพี่น้อง อ่ะนี่นี่เดี๋ยวเบิ้งลูกอีกชัดๆนะครับเนาะ เออนี่นี่นี่อ่ะนี่แหละครับ มาลูกมาเออนี่ดิเบิ้งมุมนี่ นี่แหละสองหมื่นเก้า ได้ย่างหนา นะครับเบิ้งชัดๆนี่ สองหมื่นกว่ากับพ่อต่ออีกแล้วพี่น้อง อ่ะเบิ้งหลังเบิ้งขวัญเรานะครับ นี่นะครับอ๋อแม่ลูกสามชุดหลอดต่อไปสิพาไปเบิ้งงัวทองครับพี่น้องครับอันนี้ พี่น้องครับต่อไปกับสิพามาเบิ้งงัวทองนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นเบอร์ซีตัวนี้เบิ้งแล้วน่าจะสาวทองแรกชัวร์ๆเลยล่ะครับ หลังตรงแล้วก็แดงดี ใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ท้องชักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องหาเดือนกับสติงเล่ครับเนี่ย
ท้องหาเดือนกับสติงเล่นะครับมีเอกสารให้นะครับ
ครับผม แมนครับ
อ่าส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยพี่น้องเบิ้งมุมนี้ก่อนนะครับเนาะหัวหางใหญ่ลากดินเดี๋ยวสิฟังราคาก่อนนะครับจังเบิ้งรายละเอียดอ่าอีกที่หนึ่งตัวนี้พี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครับผม ตัวนี้จากสามหมื่นสามเอาครับจัดโปรใส่สงกรานต์เลยครับเนี่ย
อ่ะ
เอาสองหมื่นเก้าพอครับเนี่ย
โอ้สองหมื่นเก้าพี่น้องครับนี่แหละงัวไปถึงสามหมื่นพ่อครับวะ
ครับผม ตะง้วสาวกาดแปะถามเหมือนกันล่ะนี่เป็นทองเลยได้ครับนี่ทอง
งัว เนี่ย อันนี้คืองัวทองนะครับพี่น้อง
ประกันทองเลยครับนี่
เท้าทองแรกแล้วกับประกันทอง
ตัวทองเรียบร้อยครับ
ประกันทองให้กับสติงเล่ด้วยครับพี่น้องครับ
ครับผม
ขอบหูดำหูสั่น อ้าว เล็บบ่มีปัญหาครับผมเบิ้งแผ่นหลังเบิ้งไกลๆนะครับเนาะ
ครับ
จับให้เบิ้งชัดๆเบิ้งทุกมุมนะครับพี่น้อง นี่เบิ้งเล็บสี่ขางสี่ขา เอาหัวหาง ใหญ่ๆหางบักยาวด้วยครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ เครื่องบูทเต็มนะครับเนาะ ด้านซ้ายกะบ่มีปานบ่มีด่างด้วยครับพี่น้องครับ นี่ตัวลึกดีอยู่ ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะ
ครับ
ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้า
จัดโปรใส่สงกรานต์ให้พี่น้องไปเลี้ยงได้ครับ
จัดโปรใส่สงกรานต์นะครับเอาเอายางไปกวางเลยครับบัดนี้เดี๋ยวเบิ้งทายยาง เดินไปเลยเอาเดินไปเลยครับ เดินไปเลยเออนี่ให้เบิ้งทายยางนะครับเนาะ นี่ จุงไปใช้กระเด็ดตัวนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้านี่ เออนี่เอามุมมุมนี่หลังตรงบักคักนะครับ นี่
บักใหญ่เลยครับเนี่ย
ตัวจริงบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ
เคียงหูหูครับ
เฉียงเชียงหูหู อ่ะเบิ้งไกลๆ นะครับ สีจริงนี่แดงเข้มบักคักเลยเด้อพี่น้องอ่ะ มาเอานะครับเนาะสองหมื่นเก้านะครับเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับง้อทองเดี๋ยวทับพายเบิ้งตัวต่อไปครับ เอาพี่น้องครับบรรยากาศสีภาพมาปิดท้ายด้วยง้อทองอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้หางแม่ใหญ่ครับแล้วก็บดเข้มนะครับเด้อ อ่างๆแล้วก็ตัวเต็มๆ ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องแปดเดือนเลยได้ครับเนี่ยใกล้ออกเลยได้ครับเนี่ย
โอ้ ท้องแปดเดือนพี่น้องครับท้องแปดเดือนท้องกับพอใดครับ
ตัวนี้ท้องกับหัวตันครับ
ท้องกับหุตตันนะครับ
ครับผม
หุตตันตรงอ่างใหญ่ๆสูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สูงร้อยสี่ห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่ร้อยจับมันยังไงหน้าขึ้นให้เบิ้งก็ได้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ร้อยสี่สิบห้าบวกนี่แหละครับ
เชียงเชียงหูหูเลยครับงัว
หน้าตาหูหูเฉียงเชียงได้พี่น้องเด้อเออนี่ยืนแล้ว นะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวก นะครับ ลูกที่ไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ อ่ะลูกตัวที่สองตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ เอาเบาๆครับจากสามหมื่นสี่เอา สามหมื่นหนึ่งพันครับเนี่ย
อ่ะตัวนี้สามหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้อง
ครับผมแบ่งปันไปเลยครับโปรโมชั่นใช้สงกรานต์เนี่ย
แบ่งปัน นะครับ
ครับผม
ง่วงหูหูหนึ่งดอกพี่น้องอันนี้จับให้มันเงยหนาซื่อๆนะครับเด้อตัวนี้สูงใหญ่ซอยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับเนาะ
หูหูนึงครับ ใกล้ออกแล้วครับเนี่ยใกล้ออกแล้วเดือนหน้าเนี่ยกำหนดคลอดแล้วครับ
นี่ แปด แปดเดือน เตรียมกินน่องเลยนะครับนี่เบื้องแผ่นหลัง นะครับ
ไม่ติยกครูไปน้ำกันก็ได้ครับกับแม่นั่น
เออยก ยกคูงว่าท้องก็ได้นะครับเนาะเบื้องท้ายยางแค่น้อยครับบัดนี้
ครับผม
เออเดินไปเลยข้างๆนี่แหละครับผม
ครับผม
นี่นะครับ นี่ อ่างๆใหญ่ๆนี่แหละครับเอาเดินไปเลยครับเดินไปเลยเบื้องท้ายยาง นี่ นี่นะครับ เออจอดครับบัดนี้ อ่ะปล่อยเพิ่นนะครับบัดนี้นี่ อ่ะอยากได้มาพี่น้องเออเบื้องมุมนี่ชัดๆตัวจริงนี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง อ่ะสามหมื่นหนึ่งพันหรือว่าอยากจะยกคูกับง้อทองตัวแดงๆ
ครับผม ครับผม
ไปอีกก็น่าจะมีรถพิเศษอีกอยู่ดอกพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่จัดโปรเส้สงกรานต์ตัวนี้จะขายครับพี่น้องหาเงินเส้สงกรานต์แล้ว
ครับ
เออ อ่ะ ตัวใหญ่ๆนะครับ เห็นชัดไปมองได้เห็นท่านชัดพี่น้อง เด้อเดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังเต็มดีคักๆเด้อครับเด้อ ดูมุมสูงไปด้วย เบิ่งไกลๆนะครับ ก็มื้อนี้น่าจะมีให้ประมาณแค่นี้นะครับเนาะ
ครับผม
ประมาณห้าเบอร์นะครับพี่น้องมักตัวใดเลือกเอาหรือผู้ใดมีงบอยากจะยกฝูงยกคอกไปก็ได้นะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ